วันนี้เรามากินตามอิโมจิกัน จัดไป ไอติมซอสเค็มเต็มคำ ว้าว ไอติมรสนม ว้าว เหมือนซาลาเปาเลย หอมมาก หอม วันเดอร์ว่าเฟิร์ส ว้าว เอสกี้พี่หมีแพนด้า โอ้ น่ารักมาก กัดหูซะเลย กัดหูอีกข้าง เรามากินกันเลย ว้าว เทนจังปลาเส้น ว้าว เบนโตะ ว้าว หมึกกรุบรสเผ็ด ว้าว ปีโป้สามสีสามรสชาติ ขนมสามสีสามรสชาติ ดีโด้สามสีสามรสชาติ บล็อกกัมมี่ เห็ดช็อกโกแลต เห็ดสตรอเบอรี่ ขนมรสบลูเบอรี่ โอ้กัมมี่นี่หว่า กัมมี่เมลอนโอ้เมลอนเมลอนเลย ว้าว กัมมี่องุ่น ว้าว โอ้น่ากินมาก สดชื่นลิปตันซ่ากลิ่นเลมอน ลิปตันซ่าเบอร์รี่ ลิปตันซ่าซัมเมอร์พุส ตันซันซู